เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับตัวแอปพลิเคชัน ไอบิส Paint กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกในการลงสีตัวละครกันโดยใช้ตัวหัวบัตรนะครับ โจทย์ในวันนี้ของครูเลยทั้งป .4 ป .5 และป .6 เลย เลือกตัวละครอะไรก็ได้ นักเรียนอยากจะเลือกเป็นตัวละครการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้ ที่มีเส้นผมให้เราได้ลงสีแบบพลิ้วๆกันนะฮะเพราะจากคลิปที่แล้วที่คลิปเสริมที่ครูเอาให้นักเรียนดูเนี่ย ครูได้ใช้วิธีการสร้างตัวปากกาแบบว่า แบบรีเมคขึ้นมาเป็นปากกาง่ายๆโดยใช้ cotton bud อันนี้ก็นักเรียนลองไปทำดูแล้วกันนะครับ นักเรียนลองไปทำดูนะว่ามัน work ไหมอะไรไหมแต่ส่วนใหญ่เห็นเพื่อนๆก็บอกว่า work นะใช้ได้โอเคเลยครูก็เดี๋ยวจะใช้เหมือนพวกเราเหมือนกันนะครับ ใช้ตัวหัว cotton bud เหมือนกัน หลายๆคนมีปัญหาเพราะว่าจุ่มน้ำไปเยอะ พอจุ่มน้ำเยอะปุ๊บนักเรียนอ่ะ บีบนักเรียนบีบไม่หมาดไงพอนักเรียนบีบไม่หมาดมันก็ทำให้แบบมันชุ่มเกิน พอชุ่มเกินหน้าจอนักเรียนก็จะเปียกนะครับ เปียกเกินไป ฉะนั้นเวลาทำเนี่ยนักเรียนต้องบีบให้หมาดเลย แล้วจับตรงโคนตัวสำลีใน cotton bud นะครับโอเคเนาะอ่ะเลือกมาที่กระดาษเหมือนเดิมเลยใครอยากได้กระดาษแบบไหนเลือกเลยวันนี้ครูขอมาเป็น A4 แล้วกันครูขอเป็น A4 แล้วกัน ก่อนเริ่มงานอย่าลืมสร้าง layer รอเลยสร้าง layer รอสักหลายๆ layer หน่อย เทคนิคในการลงสีวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอโครงรูปก่อนละกัน เหมือนเดิมไปที่หัวแปรงใครที่ยังไม่ได้ unlock หัวแปรงก็ unlock ให้เรียบร้อยนะครับดูโฆษณาซะ มาที่หัวที่เป็นหัวดินสอหรือหัวอะไรก็ได้ที่สามารถ ใช้โครงเส้นได้อ่ะเอามาเป็นดินสอนี้แล้วกันนะครับ ขนาดเส้นประมาณไหนประมาณนี้พอความเข้ม เท่าไหร่เอาลองสัก80ดูดิแล้วลองโค้งโอ้ยเข้มเกินนะครับ สัก60แล้วกันอ่ะ60ประมาณนี้ได้ไหม เข้มไปปะเข้มไปสักนิดนึงอ่ะ45 45อ่ะได้ประมาณนี้นะครับ เลือกมาตัวการ์ตูนหนึ่งตัวอะไรก็ได้นักเรียนก็เอาเลยละกันไม่ต้องดราฟแล้วนะลองฝึกโครงเองเลยเพราะเราได้วิธีการใช้ทำปากกาไปแล้วก็ถ้าเรามีรูปการ์ตูนในหัวหรือถ้าใครอัปโหลดรูปก็อย่าลืมมาไว้ตรงบริเวณประมาณนี้ เอามาไว้ใกล้ๆงานประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ อ่ะสมมติว่าครูมีรูปในหัวแล้วครูขอลดความเข้มหน่อยละกันเป็น35ครูมีรูปครูว่าอ่ะวิธีขึ้นโครงรูปง่ายๆเลยอย่างที่ครูเคยสอนวงกลมไปเลย วงกลม ให้ประมาณไหนวงกลม วงกลมประมาณนี้ ค่อยๆโค้งไป ค่อยๆโค้งไปนะครับค่อยๆโค้งไป อันไหนไม่ถูกใจก็แก้มา รู้สึกว่าเล็กไปไหมก็ขยาย มาให้เรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรมาลองตัวจอด้านล่างนิดนึงให้จอมีความสูงขึ้นมาหน่อย นะ โอเค ก็ค่อยๆไป เราจะปรับความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ค่อยๆโครงไปเรื่อยๆ ถ้ามีตัวการ์ตูนในหัวก็ค่อยๆไล่มา ไล่มานะครับ ใช้สมาธินิดนึง ค่อยๆ เส้นตาโครงให้ดี โครงให้ดีนะครับ เส้นตาโครงให้ดี ค่อยๆไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ อันไหนไม่ถนัดก็ขยายเอา ใช้ขยายเอานะฮะ ขอเป็นขึ้น layer ใหม่เลยแล้วกัน แล้วก็ layer นี้ขออนุญาตปรับความสว่างลงมานิดนึงนะครับ ขออนุญาตขึ้น layer ใหม่ไปเลย นะ ตรงไหนมันอ่อนได้ก็ปรับอ่อนมานะครับ แก้ไขค่อยๆทำ อ่อนได้ก็ปรับอ่อนนะครับ ค่อยๆไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ นี้อาจจะ เทสอ่อนๆแล้วกัน ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะได้ ถ้าได้ก็พักไว้ก่อนก็ได้ แล้วไปดูตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ตาประมาณนี้ได้ไหมโอเค ประมาณนี้หัวตา ให้มันตรงกันนะครับ ให้มันตรงกันนะ ดูดีๆ ดูลักษณะตาดีๆ ขอบตา ชนกันไหมประมาณนี้ ดูดีๆนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปมันไม่ถนัดเล็งไม่ถนัดก็อาจจะย่อให้มันเล็กลงมานิดนึงก็ได้ ค่อยๆไปช้าๆครับ ค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ คิ้วขึ้นมา ถ้ารู้สึกว่ามันบิดแล้วมันไม่ถนัดก็ หมุนจอเลยครับนักเรียนหมุนจอได้เลยหมุนกระดาษหรือหมุนมือถือเอาได้เลยนะครับ ค่อยๆไปช้าๆ ส่วนหน้าเว้าเข้ามาปุ๊บพอเว้าเข้ามาปุ๊บ จะได้2จุดนี้ ที่เป็นจุดวางปากเส้นปากตอนแรกครู วางจุดผิดพอเราได้เส้นมาร์กปุ๊บมันจะทำให้เรารู้จุดได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับได้นี่ ปรับความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงเน้นเส้นอีกนิดนึง จะเริ่มเน้นเส้นแล้ว ค่อยไปช้าๆนะครับ ย้อนกลับมาอ่อนนิดนึง โอเค ได้อยู่ ค่อยๆไปช้าๆเรามีวิธีการทำเป็นหัวปากกาของเราแล้วใช้ cotton bud ฉะนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องรีบครับไปช้าๆของเรา หูประมาณไหนเทียบสัดส่วนหูก็อยู่ประมาณหัวคิ้ว ไม่ใช่หัวคิ้วสิ ขอบตา ขอบตาประมาณนี้ ขอบตาประมาณนี้ใหญ่ไปไหม โอเค ค่อยๆลากช้าๆไม่ต้องรีบ หลายๆคนทำงานแล้วรีบเยอะรีบเกินนะครับ หลายๆคนที่ครูเห็นเนี่ยทำงานเนี่ยรีบมากเลยไม่รู้จะรีบไปไหน นี่รีบมากไม่ต้องรีบไปช้าๆครับเห็นไหมเราไปช้าๆเราค่อยๆไปช้าๆผม ใส่ผมเข้ามา ค่อยๆใส่ผมเข้ามา หัวด้านบนถ้ายังดูแล้วยังดูไม่ออกปรับความเข้มลงมาสักประมาณ25ก็ได้ แล้วโค้ง โค้งให้มันได้สัดส่วนค่อยๆลากโค้งให้มันได้สัดส่วนนะครับ ค่อยๆลากโค้งช้าๆให้ได้สัดส่วนเราจะได้ใส่ให้มันง่ายๆขึ้น นะครับ ลองดู นะ เรามาปรับความเข้มคืน ปึ๊บ ค่อยๆใส่ ผมก็นักเรียนตวัดมาได้เลย ตวัดผมมาได้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าวงสวิงข้อมือเนี่ยมันยากมันใหญ่ไปวงสวิงข้อมือนักเรียนมันเล็กเนี่ยนักเรียนก็ย่อลงมาแล้วก็วางมือดีๆ แล้วก็ค่อยๆลากลงมาครับ ปรับวงสวิงข้อมือของนักเรียนเอง ค่อยๆไปช้าๆนะครับ ไปช้าๆ ไปช้าๆ ไม่ต้องรีบ เห็นไหมครับ ได้หน้าตัวการ์ตูนมาละ1ตัว ง่ายๆ ไม่ยาก ดูเส้นดีๆ ค่อยๆไล่เก็บเส้น โอเคไหมครับ คราวนี้เหลืออะไร เหลืออะไรตอนนี้ เหลือใส่รายละเอียดเส้นผม ผมหน้าผมหลังใส่ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ให้ถูกต้อง ดูดีๆ อันนี้ผมหลังครูก็ปล่อยเส้นแล้ว ไม่ได้เน้นอะไรแล้ว ผมที่อยู่ข้างหลังก็ปล่อยๆไปแล้ว ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ตัวเอาด้วยไหม อ่ะ เอาแค่คอ คอส่วนคอมันอยู่ประมาณไหน มันจะไม่ได้อยู่ตรงปากตรงนี้เลยนะ มันจะไม่ได้อยู่ตรงปากนี้เลยนะ มันจะอยู่ถอยหลังมานิดนึงนะครับ ส่วนคอ แล้วก็เอาลงคอมาง่ายๆนะ ก็ที่เหลือก็ลองไปทำเอง อ่ะ ย้อนกลับมาที่ส่วนสำคัญของเราครับ แล้วเหลืออะไร นี่เลย ลูกตาของเรานี่ครับ เรายังไม่ได้ใส่เลยนะ รายละเอียดลูกตานักเรียนก็ลองทำดู นักเรียนอาจจะหาแบบลูกตาการ์ตูนญี่ปุ่นมาก็ได้ หรืออาจจะลองคิดเองง่ายๆ หรือใครไม่ทำอย่างนี้ทำเป็นตาแบบว่าง่ายๆแบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ถ้าสมมติว่าครูทำก็ดูค่อยๆรายละเอียด อาจจะปรับความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อเน้นตาละ จะเน้นตาละ หัวใหญ่ไปเปล่า ถ้าหัวใหญ่ไปก็ปรับหัวขนาดหัวลงมานะครับ ปรับหัวลงมา บิดเอาให้มันเข้ามือของนักเรียนเอง นักเรียนข้อมือนักเรียนถนัดแบบไหน นักเรียนก็บิดให้มันเข้าล็อกมือของนักเรียนเองเลย ไม่ต้องตามครูนะครับ ถนัดแบบไหนบิดของนักเรียนเองเลย เส้นเบี้ยวไหม ถ้าเส้นเบี้ยวก็ใช้2นิ้วคลิกรีเซ็ตมันไป ตาข้างใน ตาข้างในก็ดูดีๆ มียังไงบ้าง ไฮไลท์ตาขาวนิดนึง อาจจะมีติดไม่ติดบ้างก็ ใจเย็นๆนะครับนักเรียนใจเย็นๆนะ ค่อย ได้ลูกตาละโอเค ต่อไปอีกข้างหนึ่ง ก็วงข้างในตาดำข้างใน ค่อยๆไปช้าๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ อย่ารีบ โอเคนะครับอย่ารีบ ไฮไลท์ ใส่ไฮไลท์อย่าลืมฝั่งนี้ ใส่ไฮไลท์ไว้นิดนึง ลืมไฮไลท์ตาสำคัญมากเลยนะครับ ประมาณนี้เราได้ลูกตาแล้วประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเริ่มลงสีแล้วแต่ก่อนลงสีจำไว้เลยนี่คือ layer ที่เราโครงเส้นนะครับนี่ก็คือ layer ที่เราโครงเส้นถ้ารู้สึกว่า layer มันไม่พอกันนั่นก็สร้างขึ้นมา layer นี้มาก่อน ลงสีพื้นไว้ก่อนให้มันดูเส้นง่ายๆไปหาหัวแปรงที่มันเป็นหัวแปรงลงสี ก็นักเรียนไล่ดูเอาเลย เวลาทำไปเนี่ยบางคนถ้าอย่างครูทำเนี่ยบางทีครูพูดไปด้วยน้ำลายมันกระเด็นลงจอก็ต้องมีผ้าคอยเช็ดเหมือนกันนักเรียนอ่ะนักเรียนใช้ตัวหัว cotton bud ที่ครูอธิบายอ่ะบางทีจอมันก็จะมีความชื้นนิดนึงเนี่ยก็เตรียมผ้าไว้คอยเช็ดด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็ไล่ไปเลย หา หมึกแบบที่ถูกใจก่อนเดี๋ยวขอลงสีพื้นก่อนเดี๋ยวจะใช้สีเทาลงเป็นพื้นก่อนนะครับเดี๋ยวขอหา ตัวหัวแปรงก่อนละกันแป๊บหนึ่งนะครับ ดูหัวแปรงหน่อย ใหญ่ไปเล็กไปเล็กไปหัวแปรงนี้มันเล็กไปก็หาหัวใหม่ที่มันใหญ่ ที่มันใหญ่ๆค่อยๆดูค่อยๆหา นี้ใหญ่ไหมนะ ได้ ดูสีเทาสักประมาณนี้ เทาอ่อนๆ มาเลือก layer ล่างสุด เราจะลงสีพื้นกัน ระบายไปให้เต็ม เนี่ยพอ layer มันอยู่ล่างสุดนักเรียนเห็นไหมครับ พอ layer มันอยู่ล่างสุดต่อให้เราถมสีไปยังไงเนี่ย ตัวลายเส้นเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ดี ตัวลายเส้นเราก็ยังเห็นอยู่ดี เพราะว่า layer ที่เราเลือกเมื่อกี้มันอยู่ล่างสุดครับ เห็นไหมครับ ถมไปเลย ถมสีเทาไปเลย เทาอ่อนเทาเข้มนี้นักเรียนก็เลือกเอาเอง นี่ก็มาเริ่มลงสีละ ลงสีไอ้ก่อนลงสีขอโทษที เน้นเส้นก่อนครับ เน้นเส้นก่อนไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวลงสีก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเน้นเส้นนะก็ได้ครับ ลงสีผิว ลงผิวก่อนเลย ผิว นี่เห็นไหม มันจะมีแถบให้เลือกสีเป็นสีผิวเฉดมาก่อนเลย เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นผิวให้เราเลือกได้เลย พอเราเลือกปุ๊บเราก็ปรับความอ่อนความเข้มได้เลยนะครับ มาปรับได้เลย อยากได้เข้มขนาดไหนอ่อนขนาดไหนปรับจากตัวสีที่มันมีให้อ่ะแล้วครูเอาอ่อนนิดนึง ครูมาดูหัวแปรงใหม่ มีหัวแปรงที่มันน่าใช้กว่านี้ไหม ก็ลองดู ลองเลือกดู ลองใช้ดูนะครับ ดูขนาดหัวแปรงให้เรียบร้อย ดู layer ให้เรียบร้อย อ่ะโอเค layer นี้ขอเลื่อนลงมาแล้วกัน ให้มันอยู่ด้านบนสีเทา แล้วก็อยู่ด้านล่างตัวลายเส้น นักเรียนจะได้เห็นลายเส้นชัดเจนนะครับ เห็นไหม พอเราลากทับเส้นเนี่ย มันก็จะไม่มาทับเส้น เพราะว่า layer ของเราเนี่ยมันอยู่ด้านใต้ของตัวเส้นนะครับ